สายเผือกมาทางนี้นะครับทุกคนล่าสุดนะครับผมป้าแตนนะครับไปเยี่ยมลุงพล น่าจะเป็นครั้งที่ห้าเนาะนะครับครั้งที่สี่เนี่ยมีประเด็น นะครับในช่วงที่ผ่านมา ใครที่ติดตามตลอดก็คงจะรู้นะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมจะย้อนให้ฟังสักนิดนิดนึงแล้วกัน นะครับก็ป้าแตนก็ไปเยี่ยมลุงพลมาแล้วก็มาส่งข่าวนะครับให้กับทาง เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบ นะครับแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเอ่อไม่เหมือนสี่ครั้งก่อนนะครับผม ไม่เหมือนเลย มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับลักษณะการพูดเปลี่ยนไปยังไง นะครับอ่าเป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับผมเป๊ะเลย นะเออเดี๋ยวผมจะมาย้อนดูคำประกาศจากเรือนจำจังหวัดนครพนมด้วยนะทุกคนก็จะได้ทำความเข้าใจ นะครับอ่าก่อนอื่นนะดูที่หน้าปกก่อนป้าแตนบอกว่ากลับจากเยี่ยมลุง ถึงกับอึ้ง งานช่างรุดหน้าขนาดนี้เลย นะครับอืม ก็ลงไปแค่หนึ่งชั่วโมงนะยอดวิวนี่ยังไม่ขยับเลยนะแต่จริงยอดวิวหลังบ้านนะมันเยอะกว่านี้นะ หน้าบ้านมันขึ้น สามพัน แต่หลังบ้านในขณะหนึ่งชั่วโมง เอ่อหนึ่งชั่วโมงนี่น่าจะอยู่ประมาณสักไม่ต่ำกว่า ห้าหกพัน วิวอะ ไม่ต่ำกว่า ห้าหกพัน นะ นะครับอันนี้ผมประเมินเอาเองนะกะเอากะเอา นะครับ เอ่อคนกดไลค์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันนี้คนติดตามนี่แสนสามนะขนาดเป็นช่องเปิดใหม่นะเนี่ย คนติดตามแสนสามเลยนะ เออก็แสดงว่าคนที่ชื่นชอบลุงพลป้าแตนเนี่ยก็ราวๆแสนสามอ่ะนะครับผมผู้ติดตามก็มาจากที่ คนอยากรู้เรื่องราว ลุงพลป้าแตนนั่นแหละนะครับผมเขาถึงไปติดตามเนาะ อืมเอา นะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องที่ป้าแตนแล้วกันให้ป้าแตนพูดก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปย้อนคำพูด นะครับของทาง เรือนจำ <coughs> นะครับเดี๋ยวหาคลิปก่อนโอเคแต่ป้าแตนแกพูดไม่เยอะนะรอบนี้แกพูดน้อยมากนะครับ น้อยน่ะดีแล้วเพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เราก็ทำตามกฎหมาย ถูกต้องแล้วนะครับแต่เอามามาให้ทุกคนดูนี่เป็นตัวอย่างเป็นข้อคิดเป็นความรู้แล้วกัน นะครับว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวแล้วเนี่ยมันปรับมีการปรับตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาฟังดูครับ
วันนี้กลับมาถึงนาก็ค่ำทุกคนหกโมง ประมาณหกโมง หกโมงกว่าหกโมงกว่านะคะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำลุงลุงบอกว่า ไปถึงไหนกันแล้วก็บอกว่าห้องห้องห้องล็อกกี้ก็ปูกระเบื้องแล้วก็บอกกับลุงนะ
อืม
ล็อกกี้ก็ปูกระเบื้องแล้วแล้วก็ ตรงระเบียงนะคะก็กำลังปูกระเบื้อง อ่ะก็เล่าให้ลุงฟังแล้วก็มีห้องน้ำ เดี๋ยวพอดี วันนี้กลับมาเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันอีกหนึ่งลุงก็ เหมือนเดิมค่ะทุกคนเหมือนเดิมนะคะเราจะก็จะไม่อยากสร้างปัญหาอะไรให้ลุงมากมายแหละ
เหมือนเดิม
ก็ประมาณนี้นะคะพอซีคงเข้าใจ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อน
อืม
อัปเดตอัปเดต โอ้
แค่นี้ครับผมพูดแค่นี้นะ จริงๆคลิปความยาวแปดนาที
อ๋อสวยงามเลยฝั่งนี้คือเรียบร้อย คือ รอ ให้แห้งแล้วก็จะเคลือบน้ำยา ล็อบที่ที่เขาเคลือบทำล็อบนะทุกคน
อ่าให้ดูประมาณนี้นะครับ เอ่อคลิปคลิปความยาวนะมันประมาณแปดนาทีเศษนะครับผมประมาณแปดนาทีนี่แหละ ก็ป้าแตนแกพูดนะนั่นแหละแค่นั้นแหละนะครับผมแล้วก็พูดเรื่องห้องน้ำยาวไปเลยนะก็ทำนองว่าเนี่ยเข้าไปที่เรือนจำไปเยี่ยมลุงพลใช่ไหมก็พูดคุยกันเรื่องห้องน้ำทางลุงพลถามเรื่องห้องน้ำทำไปถึงไหนแล้วใกล้เสร็จหรือยังอะไรทำนองนี้ก็มาเล่าให้ฟัง ส่วน ความเป็นอยู่ คือไม่ได้พูดแล้วนะก็ใช้คำว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม เอฟ ซี คงเข้าใจนะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าการพูดความเป็นอยู่ไม่ว่าจะบอกว่าสบายดีหรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผม สุขสบายเหมือนกินกับนอนอะไรอย่างเงี้ยสบายมากเลย นะครับอย่างที่ พวก ป้าออนพี่สาวแล้วก็แม่ใช่ไหมที่พูดนะอืม พอมาตอนนี้ปุ๊บไม่พูดเลยเห็นไหมครับแสดงว่ามันมีส่วนคำพูดแบบนั้นก็ถือว่ามีส่วนนะครับเห็นไหมเออคือทางเรือนจำเนี่ยเขากลัวว่าเนี่ยจะคนจะเข้าใจผิดว่าลำเอียงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับในการดูแลอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมก็ตีความให้ฟังนะเออผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยป้าแตนออกมาเนี่ยถ้าไปเยี่ยมเนี่ย น่าจะไม่ได้พูดแบบนั้นแล้วน่าจะพูดแบบใหม่เห็นไหมครับหรือพูดแบบว่าเออไปเยี่ยมลุงพลมาแล้วนะลุงพลแกก็โอเคปรับตัวได้ อะไรอย่างเงี้ยอืมก็ฝากความฝากความคิดถึงมาหา เอฟ ซี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าพูดแค่นี้ไม่มีปัญหานะครับผมก็ ไม่เป็นเรื่องเป็นราว นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปไปดูสักนิดนึงนะ เดี๋ยวนะผมหาแป๊บนึงนะครับมันมันอยู่ลึก อ่านี่ นะครับ อืมเรือนจำกลางนครพนม นะครับประกาศไว้นะครับผมว่า อ่า ประกาศจากเรือนจำกลางนครพนมเนื่องจากมีผู้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้ต้องขังสู่สาธารณะ ทางเรือนจำขอชี้แจงว่าเราปฏิบัติต่อผู้ต้องขังทุกคนตามกฎหมาย และหลักสิทธิมนุษยชน อย่างเท่าเทียมกันเห็นไหมครับ ซึ่งประโยคนี้มันจะสอดคล้องกับสิ่งที่ป้าแตนพูดหรือป้าออนหรือแม่ลุงพลพูดเห็นไหมครับอืม เห็นไหมครับมันจะสอดคล้องกัน นะครับเพราะว่าทางป้าแตนเนี่ยไปนำเสนอในลักษณะแบบว่าอู้อยู่ดีสบายมีความสุขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันมีหลายคำพูดอะนะผมก็จำไม่ได้ทั้งหมดหรอก เออแต่มันทำให้ทางเรือนจำเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องชี้แจงอันนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเฮ้ย ลุงพลมีสิทธิพิเศษหรือเปล่ามีอภิสิทธิ์กว่าคนอื่นไหมอยู่ดีสบายกว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เข้าใจไหมฮะ อ่าทางเรือนจำก็เลยออกต้องออกมาชี้แจงประเด็นนี้แล้วก็มีคำเตือนเห็นไหมครับคำเตือนท่อนถัดมา หลายช่องไม่นำเสนอคำเตือนนะ เออ นะครับผมเนี่ยมัน มันตัดคำเตือนออกไม่ได้นะครับคำเตือนนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับคำเตือนการนำข้อมูลของผู้ต้องขังไปเผยแพร่อ่า สร้างข้อมูลเท็จหรือนำไปหาผลประโยชน์เป็นสิ่งผิดกฎหมาย อืมและจะถูกดำเนินคดี ขั้นสูงสุดเห็นไหมครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ครับว่าโปรดหยุดการกระทำที่อาจ ก่อความเสียหายนะครับผมนี่ อืมชัดเจนนะครับเออผมก็มาย้อนให้ดูว่ามันมันจะได้เข้าใจนะครับใครมีญาติมีอะไรก็จะได้แบบอ๋อรู้ว่าเออจะไม่ได้ทำลักษณะนี้เผื่อว่าทำช่องเป็นครีเอเตอร์เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยเออ นะครับ นี่นะ get นะครับผม get นะครับทีนี้นะ get นะเออผมย้ำรอบอันนี้เป็นคลิปที่สองนะที่เกี่ยวกับข้อความเรือนจำนะครับ ก็ก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ทำความเข้าใจนะก็ดีแล้วนะครับผมชื่นชมนะครับผมรอบนี้นะป้าแตนแกก็พูดน้อยนะครับผมพูดนิดเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมอืมก็เป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมพูดแค่นี้แหละนะครับหรือจะพูดเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าพูดในลักษณะว่าอันนี้ผมแนะนำนะ ลุงพลฝากความออกมาฝากบอกคิดถึง เอฟ ซี นะอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดทำนองนี้พูดได้นะผมว่าพูดได้ไม่มีปัญหาหรอก นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเอาความ การเป็นอยู่มาออกมาพูดเลยอย่างเงี้ยความเป็นอยู่ มันก็ มินเมียนะมันเหลื่อมๆอยู่อะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงอะนะเราอาจจะพูดเกินเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ระวังยากแต่ถ้าแบบลุงพลฝากคำพูดอะไรออกมาหรือถามไถ่อะไรอะไรเงี้ยก็เอามาเล่าได้หมดแหละอืม นะครับเอา นะก็ส่วนยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตนนี่หลายช่องนี่นะ <laughs> ตอนนี้ก็เอาไปนำเสนอให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับผมเออฝั่งตรงข้ามก็จะได้ไม่หมั่นไส้นะครับ <laughs> ผมไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามนะผมอยู่ฝั่งตรงกลางเลยครับผมนะเออนำเสนอทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกฝั่ง นะครับของแม่น้องชมพู่ผมก็นำเสนอไปแล้วนะก็ต้องรอลุ้นดูว่าแม่น้องชมพู่จะจะรอดไหมนะครับผมคดีสวมสิทธิ์นะครับผมลุกป่าสงวนนะนะแต่ว่ามันมันเกี่ยวกับ โดนน่าจะเป็นถูกฟ้องเรื่องสวมสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของตั้งแต่แรกนะครับเเป็นการแบบว่าซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย เออก็น่าจะโดนแค่ปรับละมั้งนะครับคงไม่ถึงโทษจำคุกหรอกนะครับ ศาลท่านคงเมตตาอยู่แหละเห็นแม่น้องชมพู่แกพูดขำๆอยู่แล้วว่า จะขอความเมตตาศาล เออเพราะว่าไอ้คนที่แจ้งอะไรนะอาจจะเอาติดคุกให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้เออก็กลัวว่าไม่ไม่ปลอดภัยแกก็พูดเล่นพูดหัวไปนะเออก็ก็ว่ากันไปเห็นว่าจะไปกับทางช่างวานะครับผมเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วผมก็เลยพูดเสริมให้ฟัง นะครับศาลมุกดาหารนัด น่าจะเก้าโมงสิบโมงเลยมั้งนะครับผม นะครับ เออ นัดประมาณเก้าโมงสิบโมงวันที่ สิบหกนี่แหละนะครับผม ก็คือวันนี้ นะครับคลิปนี้ผมน่าจะลงแปดโมงนะ นะครับผมก็ อัปเดตข่าวในทุกๆสองชั่วโมงนะครับให้กับทุกท่านได้รับฟังแล้วก็ติดตามกัน ใครชื่นชอบชื่นชมก็ติดตามก็รับฟังกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบหากใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกผมนะครับไปดูข่าวอื่นได้เลย <laughs> นะ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ